ตอนนี้
สมณเณรแสดงความสามารถ
เอ่อเป็นวันเป็นวันพระนะคะ
ในสีครบ
ก็จะมีเอ่อ
สีครบห้าพัน
พระภิกษุท่าน
ปัจจัยร่วม
มาแสดงธรรมนะคะ
อนุโมทนาการเทศ ได้
แล้วก็เราก
สองพันห้าร้อย
็
อนุสี่สิบบาท
นำเทียน
อนุโมทนาสาธ
มาบูชาด้วยนะคะ
ุ อ่า อ่า คุณสมจิตนะ
เดี๋ยวจะมีการ
อ่า
เวียน
ให้ถวายเลยถวาย
ผ้าด้วยนะคะ
อ่าถวายเลยจ้ะถวาย
พระอาจารย์ท่านจะนำถวายผ้า
ขยับมาเลยอ่าถวายเลย
ถวายผ้าเอ่อ
อ่ะวาง
คลุมบูชาพระธาตุแล้วก็อันนี้เราก็นำเทียนมา
วาง วางไว้ วางวางไว้
ถวาย กับองค์พระธาตุด้วยนะคะ
ร้อยอ่าอนุโมทนา เป็นสามพัน อ่าถวาย อ่า อ่าอนุโมทนา อ่า ไม่ออกไม่ออก
เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
หน้าห้าสิบเอ็ด หันตมยังอุทิสนาดิธานาคาทายโยพนามเส อิมินาบุญญากัมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปคาราจา มาตาปิตาจยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชา คุณวันตานราปิจา พระมโมราชอินทาจา ตุโรก บาราชเทวตา ยาโมมิตามนุสาจา มัชตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหตุ ปุญญานิปกตานิเม สุขังจะเทวิทังเทนโต อิบังบาเบทโวมตังอิมินาบุญญากรรมเมนะ อิมินาอุทิเสนาจา ขิปะหังสุรเพเจวาตันหุบาทานาเชตนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายะถาชาโตภเวภเว โอโชจิตังสติปัญญา สันเลโขวิริยังหินา มาราระพันตุโนกาสังกาตุจาวิริเยสุเม พุทธาธิบาวโรนาโถ ธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปเจกพุทโธจาสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสันรพันตุมา คุณทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้า พันหนึ่งบริวารเครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนี บิดายานานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทองฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ไซ ได้กระทำทารุณด้วยกายน้ำใจ ฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทาเทวา อีกทั้งพรหมา ท้าวเวสสุวรรณพระ ตีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธานพระหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศี พระยมพระการ โลกบาลทั้งสี่ คุทธานาคี กินนลีกินนลา เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย จงอนุโมทนา รับเอากุศล ผลบุญนี้หนา ทั้งพระสุธา คงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจ ขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดี มนตรีพระยา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบ คนมีปัญญา เดชะกุศล ได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้า ครบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอน จิตใจอ่อนอ่อน สำเร็จญาณาน รู้ถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพาน ดับชาติสังขาร จากโลกโลกี นิพพานะปัจจโยโห ตุ นั่งสมาธิทำความสงบถวายเป็นพุทธบูชา เอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น หลับตาลงเบาๆ เอาสติกำหนดไว้ ที่ท้อง เหนือสะดือสองนิ้ว ท้องพองขึ้น ให้กำหนดว่าพองหนอ ท้องยุบลง ให้กำหนดว่ายุบหนอ ทำติดต่อกันไป จนกว่าจะบอกหมดเวลา สงบสติอารมณ์ได้แล้ว พอสมควรแก่เวลา ขยับขยายกระสติออกจากท้องที่กำหนดได้แล้ว เอาสติกำหนดไว้ที่มือข้างขวา ยกหนอ เอาสติกำหนดไว้ที่มือข้างซ้าย ยกหนอ เอาสติกำหนดไว้ที่ริมฝีปาก ตั้งใจน้อมจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและแผ่เมตตาห้าสิบห้า อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอเดช ชาตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์อีกวงวานญาติมิตรสนิทชนคนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร ขอจงได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิดสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอาเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ ซึ่งกัน อนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังบริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานอ้างอิงเอาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในวันนี้จงเป็นพระปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เกิดสติปัญญาญาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติยิ่งได้แก่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเถิดข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเป็น ราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จ เจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบรมวงศานุวงศ์ทรงรบรัก จงทรงพระเกษมสำราญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรทั้งหลายตลอดไปอหนึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิ พลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยโน้นเทินไหว้พระธาตุ ปุริมายาทักขินายาปัจฉิม ยาอุตรายาเหติมายาอุป มายาทิสายาปปนากิเลสเมงปปัต มหากัสสเปนะธรรมิตังพุทธุรังคาธาตุงศิลสานามามิสุนัลชตังรัตนังปเน พุทธอุราคเจติยังอหังวันทามิสัพพทา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สามเณรแม่ชีญาติโยมกราบพระสงฆ์ วันนี้ เรา ร่วมกันทำวัด ร่วมกับพระภิกษุสามเณรญาติโยมวัดพระธาตุพนม ในวันพระในวันพระแรกของ ในงานในช่วงเข้าพรรษาในวันนี้ ได้มีธรรมเทศน์ด้วย เทศน์ภาคเช้าแล้วภิกษุ พระภิกษุตอน ตอนเย็นเนี่ย จะมี สามเณรมาทำมาเทศให้เราฟังด้วยธรรมเทศนา แล้วก็ เป็นบุญเป็นกุศลคุณงามความดี เราฟังธรรมเนี่ย จริงๆแล้วเรา มีอานิสงส์หรือว่า ฟังธรรมะ ฟังธรรมะ เราอาจจะได้เคยฟังหลายๆอย่าง หลายๆอย่างเลย สามเณรหันหันหน้าไปหาญาติโยม โยมที่นำน้ำปานะมาถวาย ขอรายชื่อด้วยจะ ประกาศอนุโมทนา โยมมาตั้งแต่กลางวันแล้วก็มี ที่ต้นจำปาขอรายชื่อหน่อยนะ จะประกาศ อนุโมทนา ญาติโยมที่มาฟังธรรมด้วยกัน มาประพฤติปฏิบัติ ร่วมกันถวายน้ำปานะร่วมกันแม่ชีด้วย ต่อไปจะมีการห่มผ้าพระธาตุทำบุญตรงนั้นด้วยนะ ร่วมกันนะ การฟังธรรมนี้เป็นการที่การฟังธรรม ได้บุญด้วย นะ มีการฟังเอาบุญนะ ประการที่สองฟังแล้วได้ความรู้ บางทีบางอย่าง เป็นมงคลของชีวิตสุสสูสังลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาได้ทั้งความรู้ได้ทั้งปัญญา ได้ทั้งบุญได้กุศล แล้วฟังเป็นอุปนิสัย เป็นอุปนิสัย ที่เราฟังทั้งหลาย ถวายพระพระเนรเสร็จแล้วก็ถวายญาติโยมต่อไป และฟังนำได้ข้อปฏิบัติด้วย ฟังเป็น แนวทางอุทิศบุญกุศลคุณงามความดีด้วย เรา ได้ฟังธรรมะในวันนี้ ชื่นอกชื่นใจ สามเณรแสดงความสามารถ ครูจงจิตบอกว่าเทศม่วนจังเลยเหมือนว่า ครูจงจิตกลับแล้ว <laughs> กลับแล้วว่า ต่อไปนี้จะมีสามเณรมาเทศแหล่ให้ฟังนะ แหล่ยังไงแหล่ อ่ามีแหล่ด้วย บัดนี้ เราไปแล้วอาจารย์ ไปก็ไม่ถึงเลย อาจารย์จะได้ก่อนแล้ว อ่า อ่าถวายน้ำปานะอาสามเณรแล้วแล้วอ่า ที่เหลือญาติโยมเหลือแจกข้างข้างหลังเนาะอ่า อ่ารับพรก่อนนะญาติโยมอ่าอาสามเณรอ่าให้พรญาติโยมเสร็จแล้วต่อจากนี้ก็ไปมีโยมโทภาพพระธาตุข้างในด้วยนะเจริญพร สัพพโลกวินิมุตโตสัพพสันตาปวัสสิโต มเมรมติกันโตเนปุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิ ชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวันตลาย โยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสเนจังบุทธาปจายโนจัต โลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภารัง จะได้มีการสามเณรเทศ ทุกวันจนวันพระจะได้จนกว่าออกพรรษา ตอนเช้าเป็นพระสงฆ์ตอนตอนเย็น เป็นสามเณร ญาติโยมที่ถวายน้ำปานะ ก็เหมือนเดิม มี พระภิกษุสามเณรมาทำวัดทุกวัน วันพระนี่จะเยอะหน่อยมีให้มีเทศด้วย ท่านใดท่าน แจ้งความประสงค์ก็เจริญพรอนุโมทนาด้วยกันทุกคนทุกท่านอาสามเณรเสร็จแล้วอ่า อ่า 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 อาจจะเจริญพรโยม
เดี๋ยว เราไปห่มผ้าพระธาตุร่วมกันนะคะ
ที่ จะห่มผ้าพระธาตุข้างในเด้อนะ